สวัสดีครับ วันนี้ชมคลิปบรรยากาศรับปริญญามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ เป็นวันที่ 8 มีนา 2567 เรามารับชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขาเข้านะครับ ก็คือใน บริเวณ ส่วนของกกท.หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ หา ที่จอดรถลำบากเหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เพราะว่าคนมันเยอะมาก ก็ไปจอด ในสนามราชมังคลานะครับ เป็น สนามฟุตบอลนะครับ เพราะว่าอยากจะจอดในที่ร่มๆหน่อย แต่ว่า ปกติมันก็หาที่จอดยากมากนะครับ เพราะว่ารถเยอะจริงๆ เพราะว่า ญาติบัณฑิต ที่รับปริญญาในวันนี้มากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ก็ ก่อนจะเข้าไปในมหาวิทยาลัยก็เดินเลาะฝั่ง ทางเข้าด้านหลังนิดนึงนะครับ ดูบรรยากาศ เนี่ยนะบรรยากาศก็จะสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็ เดินเข้าไปข้างในนะครับ หลังจากนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแนว ของที่ระลึกหรือว่าของ เป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่า แสดงน้ำใจหรือว่าแสดงความยินดีกับ บัณฑิตจบใหม่นะครับ แล้วก็เข้ามาในบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เดิน ไป ด้าน ตรงนี้ก็คือ คณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ก็จะเห็น บรรดาญาติๆของผู้ที่เข้ามารับ ปริญญาเนี่ย มารอ ลูกหลานนะมั้งฮะใช้คำว่าลูกหลานมากกว่า ก็ค่อนข้างจะเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ที่พักที่นั่ง เนี่ยก็มีถือ ของที่ระลึกนะครับ สารพัดนะครับ มีตั้งแต่ ช่อดอกไม้พวงมาลัยเงินสด แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วแต่ จะสรรหา วันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะถึงใน บริเวณของคณะรัฐศาสตร์นะครับ จะเห็นป้ายนะครับ ตรงนี้ จะไม่ค่อยพลาดนะครับ แอดมาเนี่ย แอดจะต้อง ผ่านตรงนี้ก็ต้องเก็บภาพตรงนี้เนี่ย คณะรัฐศาสตร์ตึกนี้ตึกที่1นะครับ ตึกแรกมันมี2ตึก 2 อาคารนะครับ แล้วก็ตรงนี้แอดก็เคยมาถ่ายรูปตั้งแต่ตอนสมัยได้รับปริญญาเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆ พูดถึงในแนวของ เขาเรียกว่า พิธีนิยมหรือว่าสมัยนิยมเกี่ยวกับในเรื่อง ในการรับปริญญาเนี่ยนี่ฮะก็คือ คณะรัฐศาสตร์ตึกนี้ตึกเมื่อกี้ตึกที่2นะเป็นตึกที่สูงใหญ่นะครับสวยงามตึกใหม่แอดไม่ได้ มาเรียนในตึกนี้หรอกเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เรียนตึกเก่าตึกนี้ตอนนั้นก็ ยังไม่ได้สร้างด้วยซ้ำไปนะครับในพ.ศ.ที่แอด มาเรียนนะครับอันนี้ก็บรรยากาศด้านหลังตึกหนึ่งนะครับของคณะรัฐศาสตร์ก็เดินกันมาเรื่อยๆข้างในพูดถึง เกริ่นไว้ในเรื่องของ ช่วงนะครับในการมารับปริญญาเนี่ย การที่ ตอนที่ช่วงแอดเนี่ยก็จะเป็นในช่วงแค่ว่าการแสดงความยินดีกับนักศึกษาจบใหม่หรือว่า ในการรับปริญญาก็จะส่วน ให้ดูบรรยากาศในส่วนของการขานรายชื่อ เรียงตามลำดับตัวอักษรในการเข้ารับปริญญาหรือเข้ารับใบประกาศ เมื่อสักครู่นะครับเห็นว่า บรรยากาศอย่างนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชม น้องๆหรือว่า หลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับอันนี้เดิน ตรงนี้เดินมาถึงด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะครับมาดูบรรยากาศการจำหน่าย สินค้า เพื่อที่จะ แสดงความยินดีกับ คนที่มารับปริญญาหรือว่าบัณฑิตที่จบมาใหม่ๆวันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับเป็นเงินซื้อเงินนะครับก็คืออย่างเช่นเงินที่เขาทำเป็นพวงมาลัยที่เราเห็นอยู่เนี่ย1,000เนี่ยเขาคิด100 เดียวนะครับเขาก็ทำให้สวยงามแล้วก็ช่อดอกไม้ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวง มาลัยเป็นพวงเงินพวงดอกไม้ธรรมดาแล้วก็ช่อดอกไม้ดอกไม้แท้ดอกไม้เทียมดอกไม้พลาสติกเนี่ยก็จะเยอะเลยนะครับก็แล้วแต่ญาติๆหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหาย จะสรรหาไปให้เพื่อนๆที่มารับปริญญาตรงนี้จุดกำเนิดเกิดก่อวินมอไซค์นะครับปกติไม่มีวันนี้เขา กลัวญาติๆหรือว่าเพื่อนที่มา รับปริญญาเหนื่อยในการเดินทางก็คอยรับส่งให้อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีนะครับแต่ก็ต้องจ่ายเงินเขานะครับอันนี้เดินเข้ามาข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นในส่วนของ ขากลับแล้วก็เข้ามาดูบรรยากาศที่ นักศึกษาหรือว่าผู้ที่จบ การศึกษามารับปริญญานะครับก็จะเห็น ชุดตรงนี้เป็นคณะรัฐศาสตร์นะครับ วันนี้รัฐศาสตร์เข้ามาคิวรัฐศาสตร์มารับปริญญานะครับที่เห็นค่อนข้างจะมีอายุนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาโท กับ นักศึกษาปริญญาโทที่ทำงานแล้วแล้วก็ปริญญาโทที่ยังไม่ได้ทำงานยังเรียนอยู่ในส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้ จะเป็นนักศึกษา ที่เรียนจบเนี่ยจะ ทำงานกันเรียบร้อยแล้ว แต่พูดโดยปกตินักศึกษาที่มาเรียนรามเนี่ยก็ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยทำงาน มั่นคงกันก็เยอะแยะเลยนะครับ เป็นทั้งนักธุรกิจอะไรทำบริษัท เอกชนหรือว่าราชการก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มาดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ก็มีญาติๆนะครับ ก็มากัน แสดงความยินดี อันนี้ตรงนี้อยากจะเกริ่นหรือว่าเล่าความนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการ มาแสดงความยินดีกับผู้ที่มารับปริญญาเนี่ย ใน ส่วนของของที่จะมอบให้ นักศึกษาที่จบมาเนี่ย ตัวแอดเองนี่จะแบ่งเป็น 3 ยุคนะครับ ก็คือยุค แรกๆที่ช่วงที่แอดได้รับปริญญาเนี่ย จะเป็นแค่ช่อดอกไม้กับดอกไม้นะครับ เป็นยุคหนึ่งนะครับ ยุคที่ 1 ส่วนในยุคที่ 2 เป็นยุคหนึ่งนี่ก็จะเป็นฮิตกันก็คือ แบบเป็นมงกุฎดอกไม้ใส่หัวนะครับ เป็นมงกุฎเป็นช่อเป็น คล้ายๆมงกุฎอะ ช่อดอกไม้ช่อมงกุฎประมาณนี้แล้วก็โดน วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะหนาหูหนาตาก็ หรือว่าประกาศไม่ให้ใช้มงกุฎเพราะว่ามันเป็นพอทำเสร็จแล้วมันเป็นขยะเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนแนวนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ย แนวเป็น เงินนะครับ เงินมาทำเป็นช่อมาทำเป็นพวงมาลัยนะครับ เพื่อที่จะมาคล้องคอนักศึกษาที่มารับปริญญาในวันนี้นะครับ ก็สรุป 3 ยุคนะครับที่ผ่านมายุคต่อไปไม่รู้ก็จะเป็นอะไรนะครับ ก็คือ 1 ยุคให้ช่อดอกไม้ แล้วก็ยุคที่ 2 นี่ยุคมงกุฎดอกไม้ยุคที่ 3 ยุคพวงมาลัยเงินสดนะครับ ตรงนี้ ก็แล้วแต่จะ สรรหานะครับตามยุคตามสมัย ตรงนี้ก็เป็นช่วงของ ด้านหน้าของตึก การเรียนการสอนคณะรัฐศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศคนเยอะเลยนะครับลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็ยังมานะ บางทีลูกเด็กอ่อนๆก็ยังอุ้มกันมา เข็นใส่รถเข็นเด็กก็มีนะครับ เพื่อ จุดประสงค์ก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ หรือว่าลูกๆหลานๆนะครับ คลิปงานวันรับปริญญาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีพ.ศ. 2567 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ